สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
อีนัน
พากิน
สวัสดีค่ะพบกันอีกที่เก่าพี่น้องโอ้ยได้ส้มเนื้อนี่แบบ หอมบักใหญ่ รสชาติแซ่บคือเก่าแน่นอนเจ้านี่ พี่น้อง ใบตองสุดยอดพี่ โอ้เนื้อแดงฉ่ำ สุดยอดสุดยอด ฟังเสียงยาง โอ้ โอ้ มันคือหัดหลายเถอะวะ แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องโอ้หอมหอม คือหอมเถอะวะ โอ้ยมีแห้งเลย แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง เห็นบ่ล่ะ โอ้ย หอมอีหลีพี่น้องโอ้น้ำลายแตก พริกหน่วยใส่ หอมคุณยังหอมกระเทียม นัวพอดี เจ้านี่เฮ็ดนัวพอดี ก็อีกกัน แอมบ่อิ่ม กินข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้อง ส้มเนื้อ สุดยอดสุดยอด เตรียมลูกโดดเลย จักเพิ่นมัก จักเพิ่น ขันจังใดเนาะ เนื้อแคนอันตันพี่น้อง สุดยอด แซ่บ หอม หน่อแกงดีขนาดพี่น้องว่า แจ่วพริกเป็นน้อยเนาะ เผ็ดๆต้องสะใจ สุดๆ ฟินแฮะ ใช่ดอกผัก ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บคัก เข้ากัน กินผู้เดียวพี่น้อง หมู่เขาไปเฮ็ดงานหมด เอาขวัญออกกันพี่น้อง เอาใส่จั่งซี้เลย สุดยอด บ่ลวกด้วย เหมือนงูเงี้ยวพี่น้อง แบบงูเงี้ยวกินสดๆ ดีต่อสุขภาพ รสชาติคือบักแตง เอาเขียวบ้างพี่น้อง งูเขียวคือเผ็ดบัด ข้าวเหนียวครับ น้ำตาแตกเลย ป๊าด เป็นไงนี่ แล้วปลาหีปูคักๆ ใจออกหัวบัด แห้งยำแห้งเผ็ดติดลิ้นบัด เผ็ดค่ะพี่น้อง พักยกก่อนจะเข้า เดี๋ยวจะมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โอ้ย เผ็ดหลาย เผ็ดหลาย ไปหาเกียก่อน ไปหาแจ๊เกียก่อน ไปอมเกลือก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ แล้วฝากติดตามคลิปใหม่ของทุกวันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ย เผ็ดหลาย เผ็ดหลาย เผ็ดหลาย